สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G AND A นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลย นี่
Wow.
เรือหลวงจักรีนฤเบศรอุ้ยเจ๋งมากเลยครับ ผมซื้อมาใน Lazada นะครับ ในราคา 320 เอ้ย แค่ 300 บาทครับ ราคาแบบนี้เลย รวมค่าส่งแล้วก็ 345 บาท โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนี่นะครับ ข้างในเขาจะมีนี่ป้องกันอย่างดีนะครับ ใส่กระดาษมาให้ เอากระดาษออกก่อนแป๊บนึงนะครับ ว้าว กระดาษเยอะมาก โอ้ my god นี่ครับ นี่เขาจะให้นี่มา ขาตั้งสองอันนี่ ขาตั้งสองอันครับ อ่ะ แล้วก็นี่ ไฮไลท์เด่นเลยนี่ ตัวเรือ เจ๋งมากเลยครับ เดี๋ยวขอเก็บกระดาษก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเก็บกระดาษเสร็จแล้วครับ โอเคครับ ผมได้การทำการเก็บกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยตัวเรือก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ดูสิครับ เป็นเรือ Aircraft Carrier หรือเรียกภาษาไทยว่าเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ลักษณะก็คือทำดีมากครับ สวยงามมากเลยครับนี่ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนี่ นี่ก็ทำดีครับ รายละเอียดดีมากครับ ผมสั่งเป็นสีเทามานะครับ มันมีสีอื่นอีกนะครับ สีดำ สีทอง แล้วก็สีนี่ original สีเทานะครับ ขาตั้งเขาจะให้มานี่สองอัน ขาตั้งไว้ตั้งเลยอย่างงี้ นี่นี่ นี่ ตั้งประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นไงครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ นี่ประมาณนี้ นี่สวยมากครับ มีธงประเทศไทย นี่ครับ รอบด้านประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ห้า 911 โอเคครับ ถ้าสำหรับใครวันนี้ชอบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง G AND A ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ มันจะเป็นกระปุกออมสินด้วยนะครับ มีนี่ที่หยอดกระปุก แต่ผมแนะนำอย่าหยอดเลย เพราะมันไม่มีที่เปิดไหม ถ้าจะเปิดคือต้องไขน็อตอย่างเดียวเลย เออ นั่นนะสิ มันคือมันจะลำบากตรงนั้นแหละครับ นี่เรือสวยมากเลยครับ ว้าว